สวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้ก็มาพบกันกับช่องสาวโคราชไกลถิ่นอีกแล้วจ้ะวันนี้ฉันจะพาทำน้ำข้าวปุ้นซาว หรือน้ำปลาร้าซาวขนมจีนพี่น้อง ฉันก็จีใส่น้ำลงไปเหยือกนึงแล้วก็ปิดฝาไว้ให้น้ำรอน้ำเดือดจ้ะ น้ำเราก็เดือดแล้วบัดทีนี้ แล้วก็ใส่เครื่องปรุงลงไป หัวตะไคร้ หัวข่า ใบมะกรูดพี่น้อง กระเทียม หอม ลงไป อันนี้ใส่กระชายทุบใส่ได้ อันนี้จะเอาต้มน้ำปลาร้าพี่น้อง นี่ก็คือปลาร้าตัวจ้ะ ใส่จักครึ่งถ้วยหน่อยหนึ่ง ต้ม เราจะต้มเอาน้ำปลาร้าก่อนแล้วเองมากรองเอาพี่น้อง ต้มแป๊บ ต้มให้ปลามันเปื่อย ปิดไว้ก่อนนะมันหอมเกินในบ้าน ตอนนี้น้ำปลาร้าของเราก็พอแล้วพี่น้องปลาอะไรก็สุกแล้ว ปลาร้าทีนี้เดี๋ยวเอาไปกรองเอาแต่น้ำจ้ะ เองก็กรองเอาแต่น้ำแล้ว ได้น้ำมาแล้วก็มาเทเอาพี่น้อง เสร็จแล้ว ใส่กะปิลงไปช้อนนึง กะปิหนึ่งช้อน ต้มให้กะปิละลาย ใส่น้ำตาลช้อนนึง เดี๋ยวพี่น้องฉันจะไอให้มันออกเค็มหวานๆจังหน่อย เติมรสชาติกลมกล่อมให้มันกลมกล่อมจ้ะ ใส่ผงชูรสไปจักช้อนนึง ช้อนชาน้อย คนรอให้มัน กะปิน้ำตาลอะไรละลายพี่น้อง ชิมรสชาติ และเพิ่มน้ำตาลอีกครึ่งช้อน เสร็จแล้ว เสร็จแล้วจ้ะพี่น้อง ตอนเนี้ยน้ำข้าวปุ้นซาวเราก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามากินกันจ้ะ ไปก่อน ไปก่อน เด้อพี่น้องเด้อ น้ำปลาร้าซาวของเราก็เสร็จแล้ว ฉันจะไปกินกับขนมจีนก่อน ฉันเอาใบมะกรูดมาใส่ เสียดาย เสียดายสมุนไพรบ้านเอง เทใส่จานเลยทีนี้ ไหนใส่ข้าวโพด